สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ยังคงหายใจไม่ทั่วท้อง ล่าสุด เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารข่าว เผยแพร่ผลการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กรณีพิจารณาคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่ จากกรณีเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทไอทีวีจำกัด มหาชน ซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใด ๆ อยู่ในวันสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งคดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้สั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณา และสั่งให้นายพิธาผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนับแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ต่อมานายพิธายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา พร้อมบัญชีระบุพยานเอกสารพยานบุคคล พยานวัตถุฉบับลงวันที่ 2 ตุลาคม 2566 และบัญชีระบุพยานบุคคลเพิ่มเติมครั้งที่ 1 ฉบับลงวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปราย และเห็นควรให้ไต่สวนพยานบุคคลต่อไป จึงกำหนดวันนัดไต่สวนพยานบุคคลในวันพุธที่ 20 ธันวาคม เวลา 9:30 น.ณ ห้องพิจารณาคดีชั้น 3 สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ